โอเคต่อกันเลยนะครับเราได้ทำการล้อมเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าไปตีเลยตอนนี้ แน่นอนครับว่าตีไม่ยาก ชิวๆเอาง่ายๆ โอเค แต่เอาจริงเฉลยตอนนี้คือเยอะมากในตัวผมเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขายของแล้วก็ ขายเฉลยไปด้วยแล้วกันนะตอนนี้ เงินเรามีทั้งหมด5ล้านนะครับก็ <laughs> ไม่แบบว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าเงินจะหมดหรือว่าอะไรนะครับ กว่าจะใช้หมดเอาง่ายๆ ถ้าเกมมันไม่พิเรนหรือว่าแบบ หมดนะอยู่ๆก็หมดไปเลยอ่ะประมาณนี้นะครับ ไป let's go ทุกคน กำลังตีใช่ไหมเนี่ยกองทัพไหวป่าวะ อุ้ยอุ้ย เยอะโอ้ย 2,000 โอเค 2,000 คือ ชิวๆ แต่ศึกมันใหญ่อ่ะแต่ผมเข้าไป ช่วยอะไร 32 What the fuck คือผมจะ ไม่ใช่เราจะเข้าไปตีช่วยเพื่อนจะเข้ามาตีช่วย600 vs 3,000 นะครับผมเข้ามาก็อุ้ยผมเข้ามาสมทบทีก็คือเยอะแล้วอะกองทัพ ตอนนี้คือคิดว่านะน่าจะ เข้าไปตีเองดีกว่าในตอนนี้นะครับเพราะว่า กองกำลังเนี่ยคือเอาง่ายคือศึกมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แน่นอนว่าเราเข้าไปตีเองดีกว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไฟกันเลยดีกว่าแต่ว่าก่อนจะไฟนะครับเราลดกำลังหน่อยแล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปมันหน่วงหรือว่าอะไรจนเกินไปคือการที่คลิปมันหน่วงเนี่ยผมไม่สามารถตัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับทหารให้น้อยๆนะโอเคเข้าใจกันนะ เมืองนี้มีบาเลต้าไหมไม่มีบาเลต้าไม่มีเครื่องยิงหิน ชิวจัดปะอ้าวแต่เราเกิดนี่ อุ้ยแล้วไอเครื่องปีนกำแพงมันเลือดมันน้อยด้วยท่านผู้ชม ผมลืมบอกเลยนะ แต่หวังว่าน่าจะโอนะครับน่าจะโออยู่แหละผมว่านะ เอาล่ะสหายข้าได้เวลาแล้ว ได้เวลาที่เราจะต้องตีกับแก้แค้นให้พวกพ้องของเราที่ตายจาก พวกจักรพรรดิญี่ปุ่นจะต้องก้มหัวให้กับเรา โอเค <laughs> โอเคไปทุกคน พร้อมจับตาจับตูดเราสู้ไปด้วยกัน ผมเล่นมุมมองนี้ดีกว่านะครับ โอเค เปลี่ยนอาวุธด้วยแล้วกัน คาตานะที่เราเอามาน่าจะเป็นคาตานะดาบสองมือนะครับผมนะโอเคก็ โซคูลดีไป แต่เอาจริงอาวุธหลักที่พี่ใช้นะครับพี่จะใช้เป็นพวกหอกเพราะว่าการที่เราวิ่งแทงเนี่ยมันทำ damage ได้มหาศาลหรือว่าเยอะมากๆนะครับ โอเค เอาจริงนะตอนขึ้นไอ้เครื่องปีนกำแพงเนี่ยกังวลอยู่ตอนที่แบบเกิดมาใหม่ๆเมื่อกี้แต่ลืมไปแล้วว่าปราสาทศัตรูอ่ะมันไม่มีเครื่องยิงหินเพราะฉะนั้นพลธนูฝั่งศัตรูอ่ะไม่สามารถทำอะไรเครื่องปีนกำแพงได้เพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าชิวๆไปเลยนะครับ โอเค พลฮอกส์ พลฮอช บาเลต้ากำลังไปนะครับ ถือจะช้าหน่อยแต่ก็ ชัวร์อยู่ มาถือดาบดีกว่านะครับ Let's go boy เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยอีกไกลหรือเปล่าวะ โอ้โหน่าจะ อีกสักพักนะครับอีกสักพักถึงจะถึง ไม่ไกลมากไม่ไกลมากก็ถือว่าได้ถือว่าโออยู่ กำลังเสริมศัตรูมาอีก30นายโอเค ประตูเมืองแตกแล้วโอเคแจ่ม เครื่องปีนกำแพงถึงกำแพงแล้วได้เวลาแล้วทุกคน โอ้เรามาถึงปุ๊บก็คือไอ้พวกที่อยู่บนกำแพงคือตายหมดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอทหารเราลงไปก่อน ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลงตามทหารเราไปนะ ฆ่าเลยเพื่อน สวย สวยมีอาหรับปนเปื้อนด้วยว่ะ ไม่ตาย ดาบกูเบามากเลยเนี่ยดูทรงเนี่ย เอ้ยพวกแก สู้เปล่า ฮะ จักรพรรดิญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอ ไม่ขนามือเราหรอกนะเพื่อน แลกกันไหมล่ะ เฮ้ยกันไอ้เชี่ยกันไม่ทัน เฮ้ย มาสิเฮ้ย ตายซะเถอะ ไอ้เชี่ยเพื่อนรัดผมว่าจะเอาเวลซะหน่อยแต่โดนเพื่อนรัดซะงั้น นี่ไงตีดอนลูกใครวะ ตายหนึ่งนะครับ ได้ เฮ้ย ซิงอ้าวว้าวซะงั้น นี่ไง ตายซะเถอะ ไอ้พวก บังอาจก็ท้าทาย อำนาจข้า จงตายแล้วไปเกิดใหม่ซะเถอะ มันต้องวิ่งแทงครับผมท่านผู้ชมมันต้องวิ่งแบบเนี่ย เมื่อกี้คือวิ่งตีใช่ไหมแล้ว damage มัน17เดี๋ยวเราจะลองใช้หอกแล้ววิ่งแทงดูนะครับ เนี่ยโอเค11แม่งเบากว่าดาบอีกโอเคเอาดาบแล้วกัน น่าจะเป็นที่คุณภาพด้วยแหละประเด็นน่ะ มีรัสเซียด้วยว่ะ โอเคโปแลนด์ของเรานะครับแต่ไอ้นี่ไม่ใช่ แกไม่ใช่ เพื่อนข้า มันต้องวิ่งแทงด้วยท่านผู้ชมถ้าไม่วิ่งแทงก็คือ damage โคตรเบาเลย ตาย damage ไม่จับแต่บอกเลยว่าโคตร OP ตายซะเถอะนี่ไงมึง เรียบร้อย เออ โอ้ย กันไม่ได้วะ What the fuck bro จะเอาเหรอฮะ จะเอาเหรอ เรามีคนช่วยอยู่นะเพื่อน นายไหวเหรอ เฮ้ยลูกน้องเรามีคำด้วย เอ้ยแต่เลือดผมก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนี่หว่า ทำไปเล่นไปนะครับ นี่ไงฮะ จังหวะนี้ก็แตกซะแล้ว เอ้ยไอพวกแรงสี่ แรงสูงสุดเหรอฮะ แรงสูงสุดไหมล่ะครับ เฮ้ยมึงไวจังวะ ไม่เอาอะไรอะไรเออลูกน้องกูช่วยอ่ะเอาดิ เดี๋ยวเรา ปล่อยให้ลูกน้องเราเคลียร์ข้างๆดีกว่านะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนซิว่ามันมีให้จัดการไหม แต่ <laughs> สังเกตแล้วแบบลูกน้องเราวิ่งมาน่าจะไม่ค่อยมีนะครับข้างบนเอาไง นี่ไงบั๊กของเกม บั๊กจมดินนะครับ ไม่ต้องแปลกใจมันคือเรื่องธรรมดาเพราะช่วงนอกรอบผมติดบ่อยมากตอนนั้นอ่ะ เรียบร้อย ต้องเป็นสายลอย เฮ้ยเจ้าเอ้ย damage ก็ได้อยู่ อย่ามาเนียนยิง อย่ามาเนียนยิง อย่ามาเนียนยิงโดนลาซะงั้น เฮ้ย เกิดต่อหน้าต่อตา <laughs> ชิบหายเอ้ย โอเคอุ้ย อยู่ๆกูตัวละครก็วิ่งเร็วขึ้น เออ ตายปะ ผมว่าสงครามนี้ยืดเยื้อมากแต่น่าจะเหลืออีกแค่สอง wave นะครับผมสองกำลัง <laughs> กำลังเสริมของศัตรูน่าจะมาอีกแค่2ครั้งแล้วก็หมดแล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันมาทีละ50 30 50นะครับ อะไร ยิงอะไรเราอะฮะ ยิงเพื่อนเราเหรอ ต่อยซะเถอะแลกไหมล่ะฮะ แลกหรือเปล่า แลกหรือเปล่าฮะ ตายซะเถอะไม่ได้แลกหรอกแกอะไรเนี่ยตาย headshot มีทหารรัสเซียด้วยนะครับผมเพิ่งสังเกต อะไรใครยิงมา ข้างนอกไม่มีคนเฝ้าเว้ย ไอ้เหี้ยโอ้ตายเรียบร้อย ไม่เป็นไร สังเกตการณ์ดีกว่า ตอนนี้ ไม่มีลูกน้องเราขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแต่ก็น่าจะเป็น สัดส่วนน้อย แล้วก็ อ๋อ แปลว่าพวกบนกำแพงคือพวกในปราการคือตายหมดแล้วนะครับ ลูกน้องเราอะนะ ก็กำลังเสริมกำลังมาครับตอนนี้ โอเค เป็นศึกที่ ใช้ได้ ใช้ได้ มันเลย โอ้แต่ข้าง <laughs> ปราสาทนี่แบบ โอ้โห เยอะมากนะครับ ศพเนี่ย ทหารเราทหารมันนะครับ นี่เลยทหารพิทเนีย ไปเลย สู้ๆ ฆ่ามัน เอาชีวิตมันมา เลือดทุกหยดเป็นของเรา ในวันนี้และศึกนี้ด้วย เอามาให้หมด โอเค ขออนุญาตส่องนะครับ ส่องปราสาทหน่อย เพราะว่ายังไม่เคยเห็นทั่วเลย ว่าปราสาทมีอะไรบ้าง ตรงนี้มันก็นี่นะ มันน่าจะขึ้นได้นะเว้ย <laughs> มันน่าจะขึ้นได้นะ เพราะมันมีตรงเนี่ย มันมีให้ที่ยืนเนี่ย โอเค ดูศึกดีกว่า ไม่นอกเรื่อง ไม่นอกเรื่อง กลับขออภัยนะครับ อันนี้ลูกน้องเราใช่ปะ ไม่น่าใช่นะครับ หรือเปล่าวะ ไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ เรียบร้อยตาย yeah victory game ตายทั้งหมดนะครับ 82 นาย บาดเจ็บ 118 นาย ฝั่งตรงข้ามก็คือตาย 297 นาย บาดเจ็บ 349 นายนะครับ ก็ ฝั่งเขาบาดเจ็บเยอะนะครับ แต่ก็เกือบครึ่งๆนั่นแหละ ของ โอเค เฮ้ย ได้ของมาเยอะเลยนี่หว่า โอเค เยอะก็บ้าแล้ว ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย ได้มา 50 นะครับ ได้มา 50 เฉลยได้อีก 44 นาย เมืองนี้ก็เป็นภาษีหนักๆหน่อยแล้วกัน โอเค แยกย้าย เดี๋ยวเราจะสั่งลูกน้องนะครับ ให้ไป ยึดที่เมืองหลวงนะครับ DE ของชาวมองโก ไปกันเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเอง มองโก DE พวกเมืองใหญ่เนี่ย ถ้าจะยึดก็สังเกตง่ายๆเลยครับ คือเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ สังเกตง่ายๆเลยนะ อะไรฮะ มีกี่คนแกเนี่ย ไปไหน วิ่งเร็วชิบหายเลย <laughs> หาเอ้ย ญี่ปุ่นมาว่ะ ฮัลโหลพี่ชาย ดูซิทหารเราเยอะหรือเปล่า ก็ไม่เยอะนะ เดี๋ยวผม อ่ะ เล่นกับแกหน่อยละกันนะครับ ขอเล่นด้วยแล้วกัน ทหารม้าโอ้แล้วผมลืมไปแล้วว่าทหารม้าผมเยอะมากนะครับ เราคนเดียวก็เหลือแหล่แล้วปะ น่าจะโอนะครับน่าจะได้อยู่นะเราคนเดียวก็น่าจะแบบ easy win แล้วอะ ไม่ใช่ เปลี่ยนปุ่ม ตรงนี้แล้วก็จัดแถวตรงนี้ พลธนูนะครับพลธนูจัดแถวตรงนี้เลย ส่วน ทหารม้าทุกหน่วยก็ จัดแถว แล้วก็มาอยู่ตรงนี้กัน นะ พลธนูผมสั่งตรงนี้พลดาบมีน้อยมากนะครับทหารราบเพราะว่าส่วนใหญ่เลยคือทหารผมเนี่ยจะเป็นทหารม้านะครับประมาณสัก 80% นะครับกองทัพเราเป็นทหารม้านะ อยู่ตรงนี้จัดแถวไป เพราะว่า เราจะใช้เดี่ยวนั่นเอง หอกพร้อมโอเคดูสิ ตะอูฐกูช้ามากกูบอกเลย โอ้โห speed อูฐคือแบบน่าเกลียดอะท่านผู้ชม โอเค ดูสิ กองทัพของข้าโอ้โหสวยงาม ไปไฟ โอ้โห ผมว่าผมคงไม่ขี่อูฐชาร์จอะเพราะว่าอูฐแม่งแบบ holy <laughs> speed bro เฮ้ยนี่ speed แล้วใช่ไหม ไปงั้นทหารม้ารับช่วงต่อด้วย ไปเลยทุกคน เพราะว่าทหารม้าเราก็เหลือแหล่แล้วเอาง่ายๆนะ นั่นแม่ทัพหรือเปล่าวะ มาแบบนี้ใช่ไหมแม่ทัพจริงด้วย อะไรฮะคิดว่าจะรอดเหรอ ตายปะน่ะ ตายนะน่าจะตายได้ไงเนี่ยศพ ไปพวกที่เหลือ ไปเอาหัวของพวกมันมา เสียใจด้วยนะพี่ชาย เหมือนเจ้าจะได้มาได้แค่นี้แหละ บอกว่ามันมีบาเลต้าด้วยนี่หว่า ไป ชมทิวทัศน์แห่งสงคราม ไปพวกที่เหลือ สู้ๆ ทหารราบกำลังจะมาในไม่ช้าโอเค แตกเรียบร้อย Easy ทหารเราก็เหลือแหล่แล้วเนี่ย ตายหนึ่งนะครับ โอ้โห คือยังมีตายนะ เอาจริง แค่นี้ยังมีตายนะเว้ย โอเค เอาของมา จะได้เอาของไปขายด้วยแล้วกัน โอเค แล้วก็ขายของทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เชลยก็คงต้องขายหมดนั่นแหละ ไม่ดึงเข้ากองทัพนะครับผม เรียบร้อย แล้วก็ผมว่าเราซื้อม้าดีกว่านะ ส่วนโบอุ๊ย อันนี้ spear ผมอยากเล่น spear วะ ที่นี่ โอเค มีแต่หอกนะครับ ที่ขายม้าบาเลต้า ซื้อหน่อยแล้วกัน บาเลต้า เครื่องปีนกำแพง ส่วนม้าที่อาหรับหรือว่าที่มองโกเนี่ย เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องม้านะครับ เรื่องแบบว่า speed ของม้า ไม่ใช่แบบว่าพวกขายม้าหรือว่า EA เย่นอะไรแบบประมาณนั้นนะท่านผู้ชม <laughs> โปรดพิจารณญาณก่อนรับชมนะครับ โอเค ผมต้องการตัวที่แบบ speed ไวๆอ่ะ เอาตัวนี้ไหม หรือว่าตัวนี้ดี ตัวนี้เลือดน้อยประมาณสัก101นะครับ น้อยกว่าตัวนี้ แต่ speed มันเพิ่มขึ้นมาแค่แบบ1นะ อันนี้ก็ดีนะ แต่เลือดน้อยไปหน่อย ผมกลัวว่าถ้าจะโดนบาเลต้าคือแบบหงายไปเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราซื้อตัวนี้ก่อนดีกว่า โอเค แล้วก็ spear หอก ม้า โอเค ดูซิว่าอูฐ โอ้โห อูฐ damage 31 เอ้ย ความเร็ว 31 แต่เลือดเยอะอยู่นะ เลือดเยอะอยู่นะครับ ก็ได้อยู่ ไอ้เหี้ยญี่ปุ่นนี่มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย นี่ใช่แกหรือเปล่าที่มารอบเมื่อกี้ เหมือนคนเมื่อกี้นะครับที่เรา เอ้ย ใช่ไหม ไม่รู้นะ ตีออโต้ดีกว่า โอเค เอาหมวกมา อะไร อะไร เหมือนลูกน้องเราจะเหมือนแบบว่า เหมือนเมืองกำลังโดนล้อมอ่ะ แล้วลูกน้องมาคุ้มกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคอยคุ้มกันดีกว่า ตรงนี้ให้ปล่อยเป็นหน้าที่เรานะครับ หน้าที่ของคิงอย่างเรา เพราะฉะนั้นไปยึดเมืองนู้นไป ไอ้นี่มา คิดจะเปรี้ยวอย่างนั้นเหรอฮะ แกเปรี้ยวใช่ไหมไปเลย ยังมา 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 ยังมาใหม่อีก ยังมาอีกลายว่ะ อุ้ยหมวกเท่ว่ะ ผมอยากได้หมวกจริงนะ จริงหมวกมันแบบ โอ้เชิด You so cool หมวกแบบ Damn boy <laughs> what is this broken bone ไอพวกที่อยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวผมคิดว่า เดี๋ยวเราดึงพวกเขาแบบว่าให้ตามเราแล้วก็ไปยึดเมืองอื่นดีกว่า แนะนำตัวก่อน follow me โอเค good แล้วก็เอามาอีกคน follow me good โอเค มานี่ Follow me โอเค แล้วก็มีอีกไหมที่สนใจจะตามมาด้วย ถ้าไม่มีก็ไปดีกว่าพวกเรา มีทั้งหมด3แม่ทัพนะครับที่ตามมาตอนนี้ โอเค ยึดเมืองนี้เลย มาเร็วเข้าเร็วเข้า เมืองนี้มีกี่คนวะ ผมลืมดูเลยนะ แต่ประเด็นคือมันมีพวกญี่ปุ่นนะครับ น่าจะไปแล้ว โอเค <laughs> น่าจะไปแล้วแหละ จีนกำลังยึดเมืองนี้ โอเค ปล่อยให้มันยึดไป ถ้ากูยึดคืนมึงจะหนาวกูบอกเลย โอเค มีลูกน้องเราไปกันบางส่วนนะครับตอนนี้ ชึบ ออโต้ไปเลย เรียบร้อยนะครับ ภาษีก็เก็บหนักๆ โอเค ไอ้พวกนี้กบฏปะ กบฏมึงมาทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล อะไรฮะ ห้าวเหรอ ไปตายซะเถอะ เห็นหน้า เห็นคิ้วแหลมๆแบบหมั่นไส้ ไป เราก็ขายอันนี้ไปก่อน อัปเกรดทหารนะครับผม ใช่เลยเหรอ โอเค มันล้อมเมืองนู้นนะครับ มีจีนไหม โอเค แถวนี้ไม่มี ผมว่าผมไปยึดจีนดีกว่าวะ ผมน่าจะไปยึดแค่คนเดียวนะครับตอนนี้ อ้าว เอาว่ะ ห้าวนักก็จัดให้ มึงมาเลย บ้านมึงหายแน่กูบอกเลย ไอ้เหี้ยโจร อ้าว เรียบร้อยแล้ว โดนล้อมหลายที่นะครับตอนนี้ อุ้ย แล้วมันยึดสำเร็จด้วยนะไอ้พวกนั้นน่ะ เอาว่ะ กองทัพน่าจะตึงพอสมควรน่ะ ไอ้พวกสีม่วงอ่อนน่ะ ยึดได้ยัง โอเค ยึดเมืองหลวงได้แล้วหนึ่งที่ก็ดี ถือว่าแจ่ม แต่เราก็เริ่มแบบมีการตอบโต้นะท่านผู้ชม เริ่มแบบโดนบีบกลับบ้าง แต่ถ้าแบบรู้สึกกังวลไหม ก็ไม่นะครับ เพราะว่าคือฝั่งศัตรูอ่ะยึดเราแบบว่าล้อมเมืองเราหนึ่งที่ใช่ไหม แล้วทหารเราอ่ะจะล้อมอีกหลายๆที่นะครับ เนี่ยพอพูดปุ๊บก็แบบมาแล้วญี่ปุ่น 300ว่ะ ไหวปะ โอเคไหว มา ได้อยู่ ได้อยู่ ซื้อทหารด้วย นะครับ ผมคิดว่าเราสมควรแก่เวลาแล้วนะ กับขออภัยนะครับ ถึงจะอัดคลิปช้า ถึงเวลามันจะน้อย ถึงคลิปมันจะสั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่ไม่ว่างจริงๆนะครับ ก็คือตอนนี้คือว่างแล้วก็มาอัดเกมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ กดแชร์ยิ่งดีนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ผมอานนท์ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ไป